สายฝนโปรยปรายลงมาต้องกระจกหน้าต่างห้องเช่าเล็กๆที่ซอมซ่อ เสียงลมพัดผ่านม่านเก่าๆ ทำให้มันกระพือไหวไปมา ท่ามกลางแสงไฟสลัวในห้อง หญิงสาวคนหนึ่งยืนมองตัวเองในกระจกด้วยสายตาหวาดระแวง นั่นมัน ใครกันน่ะ เธอพึมพำเบาๆ เมื่อเงาสะท้อนในกระจกดูเหมือนจะขยับเองได้ ริต้า หญิงสาวอายุ 27 ปี ย้ายเข้ามาในห้องเช่าแห่งนี้ หลังจากได้งานใหม่ เธอทำงานเป็นนักข่าวอาชญากรรม และเพิ่งสืบคดีเกี่ยวกับการหายตัวไปของผู้หญิงหลายคนในเมือง แต่อะไรบางอย่างทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่คืนแรกที่เธอมาอยู่ที่นี่ เสียงกอแก๊กๆดังมาจากในห้องน้ำ เธอค่อยๆ เดินเข้าไป มองไปรอบๆ ไม่มีอะไรผิดปกติยกเว้นกระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงอ่างล้างหน้า เธอรู้สึกว่ามีเงาบางอย่างสะท้อนอยู่ในกระจก แต่เมื่อหันกลับไปข้างหลัง กลับไม่มีใครอยู่เลย เช้าวันถัดมาริต้าเดินทางไปทำงานที่สำนักงานข่าว ทันทีที่เธอเปิดอีเมล เธอพบข้อความปริศนาจากแหล่งข่าวนิรนาม อย่าไว้ใจเงาของตัวเอง เธอขมวดคิ้ว อ่านมันซ้ำแล้วซ้ำอีกก่อนจะเลื่อนลงไปพบกับไฟแนบ ภายในแฟ้มภาพ เป็นภาพถ่ายของหญิงสาวหลายคนที่หายตัวไปในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา รวมถึงภาพของเธอเอง หัวใจของเธอเต้นแรง นี่มันอะไรกัน ทำไมฉันถึงอยู่ในนี้ คืนนั้นริต้ากลับมาที่ห้องเช่า เธอยืนอยู่หน้ากระจกอีกครั้ง คราวนี้เธอตั้งใจสังเกตสิ่งที่อยู่ในนั้นอย่างละเอียด เธอลองขยับมือของตัวเอง แต่เงาสะท้อนกลับขยับช้ากว่าเล็กน้อย มันผิดปกติ เธอสูดลมหายใจลึก ตัดสินใจเอื้อมมือไปแตะกระจก และสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ มือของเธอทะลุเข้าไปในกระจก ริต้าตื่นขึ้นมาอีกครั้งในที่ที่ไม่คุ้นเคย มันเป็นห้องสีขาวโล่ง มีเพียงกระจกบานใหญ่ตรงหน้า ในกระจกนั้น เธอเห็นภาพตัวเอง แต่เป็นในสภาพที่แตกต่างออกไป เธอใส่ชุดเดิม แต่สีหน้าของริต้าอีกคนดูเย็นชาและไร้อารมณ์ ยินดีต้อนรับสู่โลกของฉัน เสียงของเงาสะท้อนดังขึ้น แต่มันไม่ใช่เสียงของเธอ ริต้ากรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ริต้าพยายามหาทางออกจากที่แห่งนี้ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะติดอยู่ในกระจกแห่งนี้ไปตลอดกาล ในขณะที่ร่างของเธออีกคนกำลังก้าวออกไปใช้ชีวิตแทนเธอในโลกความจริง ฉันเป็นใครกันแน่ ริต้าถามตัวเองด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง ขณะที่ภาพสะท้อนของเธอยิ้มเยาะอยู่ในกระจก วันรุ่งขึ้น มีข่าวพาดหัวในหน้าหนังสือพิมพ์ นักข่าวหญิงชื่อดัง หายตัวไปอย่างลึกลับในห้องเช่าของตนเอง แต่ท่ามกลางผู้คนที่เดินขวักไขว่ในเมือง มีหญิงสาวหน้าตาคล้ายริต้ากำลังก้าวเดินไปตามท้องถนน ด้วยรอยยิ้มลึกลับบนใบหน้า เธอไม่ใช่ริต้าอีกต่อไปแล้ว